สำหรับใครที่ต้องการถุงมือทรงสปอร์ตดีไซน์สวยที่สุดนะครับผมขอแนะนำรุ่นหนึ่งเลยนะฮะ รุ่นนี้เลยครับ รุ่น motowolf 0305 มีทั้งหมด 2 สีนะครับ สีดำล้วนแบบนี้ แล้วก็สีดำคาดแดงแบบนี้ โอ้โหลายนี้โคตรสวยเลยฮะ อ่ะตัวนี้นะ เป็นถุงมือระบายอากาศได้ดีด้วย เพราะว่าเป็นแบบถุงมือหนังที่มีรูระบายอากาศนะครับผมชวาบเป็นไงครับนี่ครับ ถุงมือแบบว่าโอ้โหดีไซน์สปอร์ตมาก และดู detail ใกล้ๆนะฮะอ่ะดูฮะ อันนี้เป็นดำล้วนนะครับ กาดหนังลายคาร์บอนด้วย เป็นกาดคาร์บอนด้วย แล้วตรงนี้มีรูระบายอากาศเพียบเลยครับ ตัวนี้โลโก้ motowolf ครับ โอ้โหอย่างสวย ดูด้านหลังครับผม ด้านหลังนี่เย็บตะเข็บเข้ารูปสวยงามเลยนะฮะ โอ้โห ดูงานครับ อันนี้งานพรีเมียมเกรดพรีเมียมเลย ตรงซอกนิ้วครับ เป็นซอกนิ้วแบบผ้าระบายอากาศได้อย่างดีเลยฮะทุกคน โอ้โห นี่ฮะ ตรงซอกนิ้วนะฮะ นะครับ ใส่แล้วนะครับ เหงื่อมือเยอะก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ตรงนิ้วเนี่ยสามารถ touch screen มือถือได้ด้วย ดูนิ้วฮะ นะฮะ โอเค สามารถ touch screen หน้าจอมือถือได้เลย เวลาโอนตังก็ง่ายเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้นะครับเรามีทั้งหมด 2 สีให้เลือกนะครับ สีดำล้วนกับสีดำคาดแดงแบบนี้ เป็นถุงมือหนังแกะแท้ผสมผ้านะครับ รุ่นนี้นะฮะ ดีไซน์สวย ดีไซน์สปอร์ตเลยนะครับผม แล้วดูทรวดทรงครับ หลังใส่นะ โอ้โหนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อ กดเข้าไปดูในตะกร้าเลยนะครับผม ตอนนี้ TikTok นะเขาทำคูปองส่วนลดเยอะมาก ปกติเราขายนะใน TikTok นะ 750 บาทนะครับสองนี้นะ 750 บาท แต่ใครที่สั่งซื้อใน TikTok ที่ผมเห็นในคลิปนี้นะ ที่กดดูในตะกร้าได้เลยราคาแม่งโคตรถูกแล้วคูปองทำโค้ดส่วนลดให้โคตรเยอะ และมีคูปองส่งฟรีด้วย ใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับโอ้ยนี่ฮะดีไซน์ทรงสปอร์ตโคตรสวยเลย